รีวิว EP ที่ 10 อุปกรณ์ฝึกซ้อมกล่องใหญ่ยักษ์ลดแหลก 70%
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ
สวัสดีครับ พบกับรีวิวนะครับ by อาจารย์โอ๊ตโค้ชน้ำเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ นะครับไปซื้อของมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นกล่องใหญ่เลยนะครับนะอันนี้ก็สั่งมาจากซูเปอร์สปอตนะครับ แต่กล่องใหญ่มากนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มนะจริงเราก็สั่งไปนะเป็นอุปกรณ์การฝึกซ้อมนะครับ อันนี้เป็นใบสั่งซื้อ นะครับใบสั่งซื้อ นะครับมีทั้งหมด 4 รายการ นะครับ4รายการ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แกะดี เพิ่งรับมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ อันนี้ใหญ่มาก นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ก็เจอกับ นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ฝึกซ้อมนะฮะ จากอัมโบร นะครับโอ้โหนี่ห่วง นะครับอันนี้เป็นห่วงนะฮะ ของอัมโบ นะครับ ซื้อมา2ชุดนะฮะ โอ้โหไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ นะครับเป็นห่วงใหญ่ แล้วก็ มีกระเป๋านะฮะจากอัมโบ นะครับ นี่อัมโบหมดเลยนะฮะ อันสุดท้ายนะครับโอ้ เป็น อุปกรณ์ใหญ่ยักษ์เลยนะฮะ นะครับโอ้เนี่ยฮะอุปกรณ์ฝึกซ้อม นะครับ ในช่องจารย์โอ๊ตคนเย็น นะครับชุดนี้ อ่ะครับเรามาดูชิ้นแรกกันก่อนนะครับชิ้นแรกเป็น กระเป๋านะครับจากอัมโบนะครับกระเป๋าแบบนี้เลย นะครับ แกะดู ครับเป็นกระเป๋าผ้านะฮะ นะครับราคาเต็มอยู่ที่290 บาทนะครับ290 บาท นะครับราคาเต็ม290 บาทนะครับ ส่วนราคาที่เราได้มานะครับอยู่ที่90 บาทนะครับ90 บาท นะครับโอเค นะครับก็ เป็นกระเป๋า นะครับด้านใน นะครับใส่รองเท้าได้ นะครับรองเท้าน่าจะใส่ได้คู่นึง นะครับหรือถ้ายัดๆหน่อยอาจจะได้2คู่ นะครับ คู่นึงก็โอเคแล้วนะครับใส่ชุดใส่อะไรไปฝึกซ้อมได้ นะครับด้านหน้า มีซิป นะครับ มีซิป ไปใส่ของแยกเป๋าตรงเป๋าตังนะครับ เอาไปซ้อมไปแข่งได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นชิ้นแรกนะครับชิ้นแรก ต่อมานะครับเป็นชิ้นที่2นะครับชิ้นที่2นี่เรา เอาอันนี้แล้วกัน นะครับเราซื้อมานะฮะอันนี้เป็นหกเหลี่ยมนะ โอ้บังหน้าหมดเลยอันนี้ซื้อมา2ชุดนะฮะนะเดี๋ยวเราจะดูชุดหนึ่งก่อนอันนี้ชุดหนึ่งก็น่าจะเหมือนกัน นะครับราคาเต็ม นะครับ 1,260 บาทนะครับ แต่ซื้อมานะครับในราคา378 บาทนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นะครับ ด้านในโอ้โห อลังการนะครับ มีถุงใส่มาให้นะครับแล้วก็ เป็น ตัวห่วงนะครับถุงก็ไม่มีอะไรนะเป็นถุง นะครับ ลองแกะดู นะครับห่วงเป็นพลาสติกอย่างดี นะครับ พลาสติกอย่างดีนะฮะมัดมานะครับ โอเค นะครับ ก็ถ้ามี ส่วนของ ตีนตุ๊กแกนะฮะ เราสามารถมาเกาะมาติดมาเหนี่ยวกันได้นะต่อได้นะครับมีช่องให้ด้วย นะครับ มีช่องให้เรา มีช่องให้เราต่อได้ นะครับก็ให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย11เลยครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ออก10ครับ10 10 10 10นะ10อันนะ10อันโอ้โหนี่เต็มเต็ม นะครับเต็มเต็ม นะครับเอาไว้วางฝึกอะไรได้เลยนะครับ อ่ะนะครับมาถึงชิ้นสุดท้ายนะครับนะเมื่อกี้ชิ้นที่2เนี่ยมี2ชิ้นนะฮะแต่มันแบบเหมือนกันก็เลยรีวิวอันเดียวก็พอเนี่ยชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น กรวยนะฮะกรวยนี่โอ้โหมาถุงใหญ่เลย นะครับคงต้องยืนนะครับยืนหน้า นะครับ ก็ นะครับกรวยอันนี้นะราคาเต็มนะ 3,000 นี่เลยนะ 3,590 นะครับ 3,590 นะฮะ ลดแหลกลานบานตะไทย นะครับเหลือเพียงแค่ 1,077 บาทนะฮะ แล้วก็ลดไปร่วม เท่าไหร่นะ 70% นะครับเนี่ยของทุกอย่างก็ลด 70% เกือบทั้งหมดนะฮะ นะครับโอ้โหก็ได้ นี่ฮะ รวยสุดอลังการนะฮะ นะครับยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดมีอีกนะครับ อันนี้เป็นกรวยก่อนนะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10 ชิ้น นะครับแล้วก็ ในส่วนของ เสานะครับ อีก 12 ชิ้นนะฮะ12นะ12 ชิ้นนะฮะ12 ชิ้น นะครับดำๆนี่มี6เนาะ นะครับ อย่างละ6นะฮะ อย่างละ6นะครับอันนี้6แล้วก็อันนี้6นะครับวิธีการ ก็หลายแบบนะครับต่อแบบนี้ก็ได้ ต่อนะครับ ต่อแล้วก็มาเสียบกันเนี่ยได้นะครับ อีกแบบหนึ่งเฮ้ย ทำเป็นเสาสลาลมได้ไหม นะครับ เสาวิ่งซิกแซกได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็ได้ นะครับเนี่ยต่อได้หมดเลย นะครับ ต่อได้นะครับไปวิ่งได้อะไรได้นะครับซิกแซกได้ นะครับ นะ ท่อพวกนี้ก็คล้ายกับท่อ PVC ครับ โอเค นะครับก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ กล่องสินค้ารีวิวนะครับจาก ซูเปอร์สปอตนะครับที่ซื้อมาในรอบนี้นะฮะนะเป็นเงินทั้งสิ้นนะฮะ 1,923 บาทนะครับส่งฟรี นะครับ นะก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามชมกันนะครับก็ใครสนใจนะอุปกรณ์ฝึกซ้อมนะครับก็มันก็ไม่ได้ลดราคาตลอดนะฮะก็ต้องมีอาศัยช่วงนะเข้าเว็บซูเปอร์สปอร์ตได้นะซูเปอร์สปอร์ตก็ยังไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรให้นะแต่ ก็ใช้ของเขาประจำนะครับก็ซื้อประจำ นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ ติดตามชมจนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ